สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์เจาะไข่แดง ช่องที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนในวงการมวยไทย และสำหรับวันนี้หัวข้อที่เดือดที่สุดที่หลายคนตั้งคำถามคือ ก้องธรณีต้องทำยังไงถึงจะล้มแชมป์สุดแกร่งอย่างรถถังจิตรเมืองนนท์ได้ รถถังหรือที่แฟนๆรู้จักในนามเดอะไออันแมนคือหนึ่งในนักมวยที่ครบเครื่องที่สุด ในยุคนี้ด้วยพลังที่ไม่รู้จักหมดความอึดมหาศาลและสไตล์การต่อสู้ที่เดินหน้าลุยเต็มกำลังเรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่ไม่มีใครอยากเจอง่าย แต่ในโลกมวยไทยทุกคนมีจุดอ่อนเสมอครับ และวันนี้เราจะพาไปดูว่าก้องธรณีผู้มีจังหวะและฝีมือเฉียบขาด จะสามารถงัดกลยุทธ์อะไรมาใช้เพื่อหยุดยั้งยักษ์ใหญ่แห่งวงการคนนี้ได้ วิเคราะห์ศักยภาพและจุดเด่นของคู่ชก 1. จุดแข็งของรถถัง เรามาเริ่มกันที่รถถังครับจุดเด่นของเขาไม่ใช่แค่พลังอึดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสไตล์การเดินบู๊ที่พร้อมชนทุกอย่างด้วยอาวุธหนักหน่วงครบครันไม่ว่าจะเป็นหมัด ศอก เข่าหรือเตะ ยกตัวอย่างไฟเดือดกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่รถถังเดินเกมบุกชนิด ที่ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้พักผลลัพธ์คือชัยชนะที่ชัดเจน และการแสดงให้เห็นว่าเขาคือนักมวยที่ไม่มีใครล้มได้ง่ายๆ 2. จุดเด่นของก้องธรณี ในขณะที่รถถังมีพลังดุดันก้องธรณีมีความเฉียบคมครับ โดยเฉพาะเทคนิคการเตะที่แม่นยำดั่งใบมีด และการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลอย่างมีชั้นเชิงก้องธรณียังมีไหวพริบในการแก้เกมที่ไม่ธรรมดา พร้อมทั้งทักษะการสวนกลับที่สร้างความเสียหายได้มาก นี่คือเหตุผลที่หลายคนมองว่าก้องธรณีคือหนึ่งในผู้ท้าชิงที่น่ากลัวที่สุดของรถถัง และนี่คือกลยุทธ์ 5 ข้อที่ก้องธรณีควรใช้ถ้าอยากชนะรถถัง 1. การเคลื่อนไหวเร็วและปรับตัวได้ตลอดเวลา รถถังเป็นมวยเดินลุยที่ใช้พลังกดดัน แต่การเคลื่อนไหวอย่างฉลาดเข้าออกวงในรวดเร็วของก้องธรณีจะช่วยลดโอกาสของรถถังในการปล่อยอาวุธหนัก 2. การเตะตัดลำตัวและขาเพื่อลดพลังสะสม การเตะลำตัวของก้องธรณีถือเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญที่จะลดพลังรถถังทีละนิด การเตะซ้ำไปที่จุดเดิมเช่นหน้าขาหรือซี่โครงจะทำให้รถถังเริ่มหมดแรงในยกท้ายๆ 3. การสวนหมัดหนักในจังหวะที่รถถังบุก การโจมตีสวนกลับในจังหวะที่รถถังเปิดช่องเป็นกุญแจสำคัญ การเตรียมหมัดหนักไว้โต้ในจังหวะที่เขาเข้าประชิดจะทำให้รถถังต้องระวังตัวมากขึ้น 4. การเตรียมสมรรถภาพร่างกายให้พร้อมที่สุด การชกกับรถถังคือเกมที่ยืดเยื้อก้องธรณีต้องฟิตระดับสุดยอด เพื่อยืนหยัดและยังคงพลังการโจมตีในยกสุดท้าย 5. การใช้จิตวิทยาเพื่อควบคุมเกม บางครั้งการเปลี่ยนจังหวะและแสดงความมั่นใจออกมา จะทำให้รถถังเริ่มลังเลและเสียสมาธิได้ก้องธรณีควรใช้ท่าทาง และการเล่นเกมจิตวิทยาเพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมของไฟต์วิเคราะห์ข้อควรระวัง แต่ครับอย่าลืมว่ารถถังคือรถถัง หมัดและศอกของเขาเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดก้องธรณีต้องหลีกเลี่ยงการยืนแลกตรงกลาง และคอยจับจังหวะหลบหลีกอย่างแม่นยำ และนี่คือ 5 กลยุทธ์ที่เราเชื่อว่าก้องธรณีสามารถนำมาใช้เพื่อล้มรถถังได้ครับ แต่ในโลกมวยไทยทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ และมวยคู่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือแต่ยังเป็นเรื่องของจิตใจ และความพร้อมในวันชก แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าก้องธรณีจะสามารถล้มเดอะไอรอนแมนได้ไหม คอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันมาได้